สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับพบปอกันอีกแล้วครับกับจ่ากวางพากินครับพี่น้องนะครับครับเมนูมื้อนี้ครับกับข้าวมื้อนี้ก็คือเป็นอย่างนี้ครับโอ้ยไม่วันกันหลายหลายครับพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ก็คือนี่ครับ นี่ ก็คือน้องงัวครับพี่น้อง น้องงัวหนึ่งแซ่บๆครับพี่น้องกับแจ่วแบบบักสุดยอดครับนี่แจ่วซีฟู้ดธรรมดาครับบ่ได้ยากก็มีผักประกอบเนี่ยก็มีนี่ครับอันนี้ก็คือสะเดาเนาะหอม ผักชีลาวเนาะก็มีหอมแดงเนี่ยเนาะหอมสดแดงเนี่ย มาพี่น้องครับ บ่ได้พบพ้อกันโดนเตียวแล้วเนาะ3 4 5คลิปแล้ว เนาะมา อันหนึ่งก้อนครับหนึ่งใส่บ่ให้มันข้าวเนาะหนึ่งอันนี้มาตัดจิ้มกันสดๆเลยจังซี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับจิ้มกันสดๆนี่เลย ทานครับพี่น้องแซ่บ ความขมเข้าไปเนี่ยนิดหน่อยหนึ่ง นั่น พี่น้องครับ นี่ มองมันแซ่บอยู่สิพี่น้องมองมันแซ่บเนี่ย นี่ครับ ปีนึงครับ ก็จะกินทีนึง มันจะออกมา แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เพิ่นสิเอาไป ออมเนาะ ออมผมว่ามันบ่หันใจผมนะ ผมเอาแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ต้มจนเปื่อยหนึ่งจนเปื่อยครับหนึ่งเอาครับ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับ เบิ่งใกล้ๆกันเนาะ เบิดแล้วนะครับ ทำบ่เผ็ดกะว่าพริกซ้ำเข้าไปอีกอะ <coughs> ตัดเอาครับอันเขียงมาวางไว้มันบ่พอครับ ผ่านมันน้อยครับ เอามาวางมันบ่พอครับ เสียง กะ คลิปนี้กะมาต่างจังหวัดครับพี่น้อง เนาะกะกินไปน้ำกะคุยกันไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องกะ มาต่างจังหวัดครับนี่ บ่ได้อยู่ในค่ายทหารเนาะพี่น้อง ผมไม่อยู่ในค่ายทหาร ออกมาพื้นที่ข้างนอกครับ มาเยี่ยมบ้านทางสุพรรณครับ นี่ แบบนี้ครับ โอ้ นี่ครับแบบนี้ครับ โอ้บอกยังไงแล้ว ตัดครับตัด ตัด ตัดออกครับนี่นั่น โอ้ย <laughs> สะใจแหละครับบัดนี้ สะใจ
โอ้
เสียง บ่ได้ยินปานใดครับระบบเสียงมีปัญหาอยู่ตอนนี้ <laughs> ระบบเสียงของกล้องมีปัญหาครับ นี่พี่น้อง ไม้มันพังครับตอนนี้ ระบบเสียงอาจจะมีปัญหานะต้องขออภัยนะครับพี่น้องเด้อ ขออภัยครับ สายต่อกล้องมันขาดครับ ขาด ไอ้หมองมันแสบเนี่ยมันที่เป็นหมองเขาเอิ้นอิหยังมันบ่ยุ่มยุยุ่มยุมันนี่ไหมครับ นี่ไหม พี่น้องหมองยุ่มยุมันนี่ไหม เห็นไหมครับ หมองยุ่มยุยุ่มยุมันเนี่ย มาพี่น้อง ปล่อยมันบ่ตื้อเนี่ย ปล่อยมัน นี่ครับหมอมันแซ่บ ชื่อนี่ครับ ถ้าพวกผมถ้าพวกกับเราเขาไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพวกผม พูดแล้วครับ <laughs> เห็นว่าครับ <laughs> มันใหญ่มันใหญ่มันหลายมันหลาย เนื้อหลาย เพิ่นว่า อ้อมอ้อมอ้อมโอ้ผิดพี่น้องอ้อม น้องงัวตัวหนึ่ง กินเบิด ญาติพี่น้อง <laughs> ต้องได้กินน้ำกันเบิดครับ เพราะว่า มันก็บ่ได้ ออกง่ายๆเนาะ ปีหนึ่ง ยังสิได้กินได้หนึ่ง คำว่าเฝ้าก็สิบ่ได้กินครับ ต้องเฝ้าอีกน้องงัวนี่ก็ได้ ต้องเฝ้าอีกครับน้องงัว บ่เฝ้าปุ๊บบ่ได้กินเลย จบครับมันได้กินคืนครับ น้องงัวมันได้กินคืน ต้องเฝ้าเอา
<laughs>
เดี๋ยวผมหาหม่องมันแสบๆก่อน นั่น นี่ พี่น้องครับ <laughs> ว่าหายบักเกินบัก2 โล2 โลขึ้นครับ เพราะมันเป็นงัวพันธุ์ครับ งัวพันธุ์ ใส่มั้ง น้ำใส่เหมือนกันพี่น้อง เนื้อผักเนื้อมากิน ที่เรา เยี่ยม โอ้ เอ๊บเอ๊บ <laughs> ผ่านภาพยนตร์ เอ๊บ ตัดเนี่ยคำใหญ่หลายยัดบ่เขาครับ งำเข้าไปเลย ดังได้เดียว กึดกัดกึดกัดกึดกัดเออ
ไม่มีข้าวผัดเลย
เลียนใส่มันก็น่าเนี่ย
ไม่มีหมัดแล้ว
ใส่มันครับ
มีหมัดหรอกมีหมัด
เจ๊งยังมาพี่น้อง เพิ่งขายอย่างนั้นบ้าน เนี่ย อยู่ข้างถนนครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ดูอย่าพี่น้องแต่พอเสียงหยังกับเสียงหมาห้อง บ้านนี้มันรถขายอย่างนั้นแบบ โอ้ ล่างบักเกียงว่าเงี้ยพี่น้อง เดี๋ยวมันก่อน เอาตอนนี้ อึ๊บ ใกล้ๆพี่น้อง ไอ้เบิ้งครับ งาม
จับขึ้นมาบน โต๊ะ อยู่บนโต๊ะ ไม่ได้
ปวดขาครับ ไอ้หมองแซ่บมันดูสิเลยเอาหมองแซ่บๆมัน <laughs> หนีบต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 บสิแล้วครับ <laughs> โอ้ บอกว่าแซ่บครับ ต้องถือมองนะ
มันจะหันมา ไปไม่ได้มันเชือก
พี่น้องครับ ทงคือสีเอี่ยมเหรอครับบัน เต็มท้องแล้วครับกระเพาะน้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ น้ำเนาะพี่น้องขออนุญาตนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับอิ่มเหรอครับ อิ่มแซ่บหลายครับน่องงัวนะครับเมนูหนึ่งน่องงัวธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง ก็แซ่บเติบนะครับแซ่บเติบกะ รดนนะครับ1 ปีจังสิกินได้นึงนะครับผมขอบพระคุณนะครับหลายๆท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เขามารับชมผมตลอดนะครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับ เป็นกำลังใจผมต่อไปโดนๆนะครับพี่น้อง ในวันก็หลายครับมื้อนี้ก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขออภัยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอาจจะบ่ดีปานใดนะครับเพราะว่าสายไม้กับพังเนาะ นะค่อยพบกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ทำนี้แล้วพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง